วันนี้ถึงจะเทศสั้นๆนะแต่ว่า จะเทศหลักการสำคัญของการปฏิบัติ เอาย่อๆ จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติเนี่ย เราต้องรักษาศีลไว้ก่อน ตั้งใจรักษาไว้ก่อนนะ5 ข้อพอไม่ต้องเยอะหรอก ยกเว้นพระนะ พระเดี๋ยวพระเลยบอกขอแค่ศีลห้ามีเมียได้ นะ ฆราวาสนะศีลห้าเอาให้ได้ แล้วสิ่งสำคัญที่เราจะต้องพัฒนาขึ้นมา ทีแรกตั้งใจรักษาศีลไว้ก่อน สิ่งที่จะต้องพัฒนา อันต่อไปก็คือสติ และสติ เนี่ยไม่ใช่สติธรรมดา สติที่พูดถึงเนี่ยคือสัมมาสติ นะสติยังมีสองอันนะสติธรรมดากับสัมมาสติ สติธรรมดาสติอย่างโลกโลก ทำอะไรรู้เนื้อรู้ตัวไม่หลงไม่ลืม แต่สติ ที่จะพาเราไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงๆคือสติปัฏฐาน เนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องฝึกนะคือสติปัฏฐาน สติปัฏฐานนะ มันมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกฝึกให้เกิดสติ ทันทีที่เกิดสติที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิก็จะเกิดร่วมด้วยทันที เราก็ได้เครื่องมือสองตัวแล้ว คือได้สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ เมื่อเรามีเครื่องมือคู่นี้เราถึงจะเจริญปัญญาได้การทำสติปัฏฐาน ขั้นต้นทำให้เกิดสติกับสมาธิ ขั้นปลายทำให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หลักของการทำสติปัฏฐานอันแรกเลย ต้องมีวิหารธรรมคือมีเครื่องอยู่ มีบ้านให้จิตอยู่ ธรรมชาติของจิตมันร่อนเร่ไปเรื่อยๆนะเหมือนคนจรจัดไม่มีบ้านอยู่ไปเรื่อยๆไม่รู้เหนือรู้ใต้อยากไปไหนก็ไป จะภาวนาจิตจะต้องมีบ้านอยู่เรียกวิหารธรรม ในสติปัฏฐานสูตรนะพระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่เป็นวิหารธรรมเอาไว้สี่กลุ่มใหญ่ๆส่วนหนึ่งคือกาย ส่วนที่สองคือเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ส่วนที่สามคือจิต ที่เป็นกุศลอกุศลส่วนที่สี่คือธรรม สภาวะธรรมทั้งหลายกระบวนการทำงาน ของกุศลของอกุศลกระบวนการทำงานที่จิตปรุงกิเลส กระบวนการทำงานที่จิตล้างกิเลสนะ อันนี้เป็นส่วนของธรรม ธรรมะ คนที่จะใช้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานได้รวดเดียวเข้าไปถึงตรงนี้เลยนะ หายาก ต้องบารมีแก่กล้าจริงๆนะอย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ตอนจะบรรลุ พระอรหันต์นะ ท่านเจริญ เรียกว่าสัจจบับ เรียนรู้อริยสัจ อยู่ในธรรมานุปัสสนาที่สูงที่สุด อริยสัจเนี่ย นี่บารมีท่านเยอะท่านตัดตรงเข้ามาตรงนี้เลย พวกเรา ทำไม่ไหว บารมีเราไม่พอ เราทำของที่พอจะทำได้ คือดูที่ง่ายที่สุดคือร่างกาย จิตยากกว่ากายนะ เพราะจิตนะมันหนีเที่ยวตลอดเวลา แต่ร่างกายไม่เคยหนีไปไหนเลยอยู่กับเราตลอดมีแต่เราหนีจากกายของตัวเอง หนีไปหาอารมณ์อื่นลืมร่างกายของตัวเอง อย่างขณะนี้ ร่างกายเรานั่งอยู่ เราก็รู้สึกร่างกายกำลังนั่งอยู่ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึก ทำให้มากเจริญให้มากนะ คอยรู้สึกคอยรู้สึกไปเรื่อยทีแรกก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอก นานๆจะรู้สึกทีหนึ่ง ต่อมาพอฝึกไปเรื่อยๆนะ จิตมันจำสภาวะที่ร่างกายเคลื่อนไหวได้ อย่างมันหายใจเนี่ยร่างกายมันก็เคลื่อนไหวนะลมเข้าลมออกเนี่ย ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งอะไรเนี่ย คอยรู้สึกทีแรกก็ตั้งใจรู้สึกไปก่อน ต่อไปจิตมันจำสภาวะได้นะพอร่างกายขยับเนี่ยสติจะเกิดเองเลย อัตโนมัติ สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น นะจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะบ่อยๆสิ่งที่เรียกว่าสภาวะก็คือรูปธรรมนามธรรมคือกายคือใจของเรานี้แหละ รู้สึกไว้บ่อยๆในโลกนั้นมันมีแต่คนหลง มีกายก็ลืมกายมีใจก็ลืมใจ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วแต่ละคนรักตัวเองมากที่สุดแต่ลืมตัวเองบ่อยที่สุด รักตัวเองนะ แต่ว่าทิ้งตัวเองตลอด มัวแต่สนใจของข้างนอกหลวงปู่ดูลบอกส่งจิตออกนอก นะส่งไปหารูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัส หาธรรมอารมณ์ คือสิ่งที่รู้ด้วยจิตใจ อย่างบางคนนั่งภาวนานะนั่งเมื่อวานก็มีสอนพระจีนองค์ นั่งนะจิตถลำลงไปนะ แล้วบอกเนี่ยกำลังดูอยู่ ไอ้เนี่ยกำลังหลงอยู่ไม่รู้ มองไม่เห็นสภาวะว่าจิตมันเคลื่อนออกไปแล้วไม่เห็นนะ ใช้ไม่ได้หรอก มันกลายเป็นการที่จิตจมลงไปในอารมณ์มันเดียวคือการเพ่งการจ้อง ได้ที่ได้สูงสุดได้แค่ความสงบเท่านั้นแหละ มันเดินปัญญาไม่ได้จิตมันไม่ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นเราต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ อย่างใช้หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึก ยืนเดินนั่งนอนรู้สึกเคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึกนะทำมากๆเจริญให้มาก แล้วต่อไปพอเราขาดสติ แล้วร่างกายเราเกิดขยับปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกตัวขึ้นมาทันทีสติมันเกิดอัตโนมัตินะ แล้วทันทีที่สติเกิด สัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอ อย่างเราเผลอๆอยู่นะพอร่างกายเราขยับเรารู้เมื่อกี้หลงไปแล้ว ตรงที่รู้ว่ามันหลงไปนะ จิตที่หลงมันดับจิตที่ตั้งมั่นมันจะเกิดขึ้น ครูบาอาจารย์สมัยก่อน ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วย ท่านเรียกจิตที่ตั้งมั่นนี้ว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หลวงตามหาบัวจิตผู้รู้นี่แหละคือตัวจิตอวิชชา มันสงบมันสว่างแต่มันยังไม่สะอาดนะเราค่อยๆภาวนาเป็นลำดับไป ถึงวันหนึ่งไอ้ตัวจิตผู้รู้นี่ ก็ถูกทำลายไปนะกลายเป็น วิญญาณธาตุเป็นธรรมธาตุที่สะอาดหมดจดขึ้นมา เนี่ยก่อนเราจะไปถึงจุดนั้นนะฝึกสติให้ได้ ไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ที่เราถนัด ไม่ได้ทำเพื่อสงบ ไม่ได้ทำเพื่อความสุขไม่ได้ทำเพื่อความดี เพราะความสุขความสงบความดีเป็นของไม่เที่ยงสิ่งที่เราจะเอานะ คือเอาสัจจะเอาความจริง นะนี้จะเข้าถึงสัจจะถึงความจริงได้ก็พัฒนาสติพัฒนาสมาธิขึ้นมา เราก็จะเกิดปัญญาเข้าใจความจริงเข้าใจสัจจะได้ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ แล้วคอยรู้ทันจิตตนเอง เช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตหนีไปคิดเรื่องอื่น รู้ทัน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตถลำไปเพ่งลมหายใจรู้ทัน จิตถลำไปเพ่งร่างกายรู้ทัน เนี่ยรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมาไว้ให้ดีนะ ตรงที่จิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยแหละที่หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตส่งออกนอกนะ มันส่งไปไหนบ้างส่งไปในโลกของความคิดนะส่งไปเพ่ง อารมณ์กรรมฐาน เพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานเนี่ยเหมือนเรามีบ้านให้จิตอยู่ คนอยู่บ้านไม่ใช่คนติดคุก คนติดคุกออกจากบ้านไม่ได้ นี่เราอยู่บ้านก็คือเราจะออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ออกแล้วก็ต้องออกเรารู้ทันนะว่าจิตมันออกไปจากบ้านแล้ว งั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง จิตหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทัน จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานให้รู้ทันรู้สองตัวนี้แหละเป็นตัวหลักเผลอ คือหลงไปกับเพ่งเอาไว้ ในโลกมีแต่คนหลงคนเผลอไม่มีคนรู้สึกตัว พอลงมือปฏิบัติก็เพ่งเอาเพ่งเอา ตรงที่เผลอไปลืมเนื้อลืมตัวนะเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคมันย่อหย่อนไป ตรงที่ถลำไปเพ่งกายเพ่งใจตัวเองนะเป็นอัตตกิลมถานุโยคทำตัวเองให้ลำบาก ยังไม่ใช่ทางสายกลาง งั้นไม่ต้อง พยายามทำทางสายกลางนะ แต่ว่าให้คอยทำกรรมฐานไปแล้วมีสติรู้ทันจิตตัวเองไป จิตหลงไปก็รู้นี่ย่อหย่อนแล้ว จิตถลำไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็รู้อันนี้ตึงเครียดเกินไปแล้ว ตรงที่เรารู้ทันความตึงเกินไปความหย่อนเกินไปนั่นแหละ จิตมันจะเข้ามาสู่ความเป็นกลาง นะจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นโดยอัตโนมัติ จิตที่ตั้งมั่น ไม่มีใครทำขึ้นมาได้นะ ไม่มีใครทำได้เพราะจิตเป็นอนัตตา ถ้าเรามีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่น จิตที่ไม่ตั้งมั่นมันจะดับมันจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทน อัตโนมัติ จิตที่ตั้งมั่นเนี่ยคือจิตที่ประกอบด้วยสัมมาสติกับสัมมาสมาธิ เมื่อก่อนวัดป่าครูบาอาจารย์ท่านจะเรียกจิตตัวนี้ว่าจิตผู้รู้ พวกเราไม่ค่อยมีจิตผู้รู้มีแต่จิตผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้หลงผู้ไปเพ่ง อันนั้นไม่ใช่จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นหรอก เราต้องพัฒนาจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมาให้ได้ จิตตรงนี้อภิธรรมเขาจะมีชื่อนะ เขาเรียกว่ามหากุศลจิต ญาณสัมปยุตคือประกอบด้วยปัญญา อสังขาริกัง ไม่ได้เจตนาให้เกิด ไม่ได้จงใจทำให้เกิดมันเกิดเองอัตโนมัติ เนี่ยสติอัตโนมัติก็จะทำให้เกิดสมาธิอัตโนมัตินะ ต้องฝึกนะจนกว่ามันจะอัตโนมัติทีแรกไม่อัตโนมัติหรอก ทีแรกอย่างสตินะกว่าจะเกิดนานหลงตั้งนานกว่าจะรู้ตัวว่ากำลังหลงอยู่ หรือเพ่งไปตั้งเป็นปีๆแล้วเพิ่งจะรู้ตัวว่านี่หลงไปเพ่ง เนี่ยตรงที่รู้ทัน จิตที่มันไหลไปไหลมานะ สติมันจะเกิดแล้วสมาธิที่ถูกต้องมันจะเกิดอัตโนมัติ นี่นักปฏิบัติส่วนใหญ่มันจะพลาดตรงนี้แหละ แทนที่จะเริ่มต้นด้วยสตินะกลับไปพยายามทำสมาธิ ก็นั่งสมาธิกันหลายปีนั่งกันไปเรื่อยๆนะเดินจงกรม มุ่งไปที่สมาธิ ทิ้งสติ สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติเป็นมิจฉาสมาธิทั้งหมดแหละ นี่แต่ว่าบางท่านท่านมีบุญบารมีมาก นะท่านทำสมาธิอย่างนี้แหละ พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆนี่บุญบารมีท่านเยอะนะ ถึงจุดหนึ่งจิตท่านดีดตัวผางขึ้นมา เป็นผู้รู้ขึ้นมาก็เห็นว่าพุทโธนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนะลมหายใจเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูอันนี้จิตท่านจะตั้งมั่นขึ้นมา แต่ตรงนี้ ฝึกกันนานนะใช้เวลานาน แต่ถ้าอยากรวดเร็วหน่อยก็มีสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไว้ หายใจเข้าพูดออกโทอะไรเงี้ยหรือรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้อย่างเงี้ย แล้วจิตหนีไปรู้ทันจิตถลำลงไปเพ่งรู้ทัน การรู้ทันจิตตนเองนะ เป็นทางปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด นะลัดสั้นที่สุดเลย พอถึงจะเริ่มจากกายเริ่มจากเวทนาเริ่มจากสังขารดีชั่ว สุดท้ายก็ต้องลงที่จิต มันจะมารู้อยู่ที่จิตมาละอยู่ที่จิตนี่ไม่ใช่ที่อื่นเลย กิเลสอยู่กับจิต นะ กุศลก็อยู่ที่จิตมรรคผลก็อยู่ที่จิต เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถภาวนาแล้วตัดตรงเข้าถึงจิตใจได้เลยเนี่ย เราจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราไปคลำไปตามลำดับนะเช่น ทำสมถะไปเรื่อยนั่งสมาธิเคลิ้มเคลิ้มไปอะไรเนี่ย แล้วจิตไปติดสงบ จิตติดสงบอยู่เฉยๆนะครูบาอาจารย์ก็ต้องออกอุบายให้แก้ ให้ออกมาคิดพิจารณากายเป็นปฏิกูลอสุภะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไร นี่เป็นอุบายเพื่อแก้การติดสมาธินิ่งๆนะ เนี่ยค่อยๆขยับขยับขยับมานะ แล้วถึงจุดหนึ่งอ่ะ จิตถึงจะตั้งมั่นขึ้นมา น้อยคนนะที่จะเข้ามาตรงนี้ แต่ถ้าทำอย่างที่หลวงปู่ดูลสอนเนี่ยตัดเข้ามาที่จิตเลย รู้เข้ามาให้ถึงจิตนะ อะไรเกิดขึ้นก็ละเสีย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน อย่างความโกรธเกิดขึ้นเราเห็นเราอยู่กับจิตเราเห็นความโกรธเกิดขึ้น รู้เฉยๆไม่ต้องไปละความโกรธ นะทันทีที่เรามีสติอย่างถูกต้องความโกรธดับอัตโนมัตินะ งั้นถ้าดูจิตเป็นเนี่ยเราไม่มีกิเลสจะให้ละหรอก เพราะกิเลสมันเกิดไม่ได้ ตราบใดที่เรามีสติอยู่กิเลสจะไม่มีหรอกเกิดไม่ได้ นี่ถ้าเราขาดสตินะกิเลสก็เกิดแล้วเรามีสติรู้ทันปุ๊บกิเลสก็ดับทันทีเราไม่ต้องดับกิเลส นะทันทีที่สติเกิดนะกิเลสดับอัตโนมัตินะ งั้นตรงนี้ต้องฝึกให้มากทำให้มากเจริญให้มาก แล้ววันหนึ่งจิตของเราจะตั้งมั่นขึ้นมา หลวงพ่อหัดทีแรกนะก็หัดหายใจเข้าพุทออกโทนี่แหละ นะแล้วนับเลขด้วยนับหนึ่งด้วยนับหายใจเข้าพุทออกโทนับสองเนี่ยนับไปถึง100เลย ต่อมาพอจิตมันสงบนะมันก็เลิกนับเหลือแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโท พอสงบมากขึ้นนะพุทโธหายไปเหลือแต่จิต มันกลายเป็นแสงสว่างขึ้นมา แล้วตรงเนี้ย ไม่มีครูบาอาจารย์กำกับ จิตก็ไหลเข้าไปในแสงสว่างออกรู้ออกเห็นอะไรต่ออะไรข้างนอก นะถึงจุดหนึ่งก็พบว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เราไปเห็นเทวดาเราก็ไม่ใช่เทวดา ไปเห็นวิมานเราก็ไม่ได้อยู่วิมานกับเขาด้วยอะไรนะไปเห็นสวนสวรรค์นะสวยงาม เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วนะ ไม่ใช้อะไรไม่ได้ เหมือนยาจกคนยากจนไปเที่ยวบ้านเศรษฐีนะไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหนเลยเอาเวลาไปทำประโยชน์ของตัวเองดีกว่า เนี่ยพอใจมันนึกอย่างนี้นะหลวงพ่อไม่ยอมให้จิตไหลตามแสงไปแล้ว ทำกรรมฐานไปพอจิตมันสว่างขึ้นมา จิตจะเคลื่อนเข้าไปที่แสง มีสติรู้ทันจิตที่จะเคลื่อนเข้าไป ทันทีที่รู้ทันว่าจิตเคลื่อนออกจากฐานนะ จิตที่เคลื่อนไปคือจิตที่ฟุ้งซ่านจะดับทันทีนะ แล้วจิตผู้รู้มันเกิดขึ้นอัตโนมัติเลย นะ แล้วต่อมาพอจิตมันรวมลงไปสว่างว่างอะไรขึ้นมาเนี่ยจิตมันก็วางวางวางทวนกระแสเข้ามาหาตัวจิต ได้จิตผู้รู้ขึ้นมา มีจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วคราวนี้เราเดินปัญญาได้แล้ว หลวงพ่อได้จิตผู้รู้ตอน10 ขวบ วันนั้นไฟไหม้บ้านไฟไหม้ข้างบ้านนะก็ตกใจ ก็จะวิ่งไปบอกพ่อก้าวที่หนึ่งตกใจก้าวที่สองตกใจพอก้าวที่สามเนี่ยสติมันย้อนกลับมาเห็นความตกใจ ทันทีที่สติย้อนมาเห็นความตกใจนะความตกใจดับทันทีนะจิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเลย นะไม่ตกใจแล้ว คราวนี้เราก็เห็นเลยร่างกายเดินไปบอกผู้ใหญ่ เราเห็นคนอื่นเขาตกใจเราเป็นแค่ผู้รู้ผู้เห็นนะ เนี่ยฝึกอย่างนี้นะ ฝึกมา พอจิตเราเป็นผู้รู้แล้วเนี่ย การที่จะเดินปัญญาจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วแต่ถ้าเราไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานการเดินปัญญายากมากทำไม่ได้จริง เพราะว่าจิตที่ตั้งมั่นเรียกว่าจิตทรงสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ไอ้ที่ปฏิบัติไม่สำเร็จกันนะเพราะไม่มีสัมมาสมาธิ นะมันเลยเดินปัญญาไม่ได้จริงได้แต่คิดคิดเอานะ คิดเอาคิดเอาอย่างคิดว่าร่างกายเป็นอสุภะอะไรเงี้ยก็ข่มราคะด้วยชั่วคราวเดี๋ยวก็ราคะก็มาได้อีกแล้ว แต่ถ้าเราเห็นนะว่า จิตที่หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะออกไปอยากออกไปยึดทีไรทุกทุกทีเลยเนี่ยจิตมันก็เลิกอยากเลิกยึดนะ เนี่ยมันเลิกอยากเลิกยึดได้เพราะปัญญา นี่พอถึงขั้นละเอียดเนี่ยมันเห็นเลยสังขารทั้งหลายนะ ปรุงขึ้นมาทีไรก็ทุกข์เกิดทุกทีนะมันปรุงขึ้นมาเพราะว่ามันไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจมันไม่รู้ ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ถ้ามันรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะมันก็จะไม่เกิดความปรุงขึ้นมานะมันจะปรุงทำไม ที่เราปรุงก็เพราะว่าเราอยากมีความสุขนั่นแหละอยากดีอยากสุขอยากสงบ แต่พอมันรู้แจ้งเห็นจริงนะกายนี้คือตัวทุกข์จิตนี้คือตัวทุกข์ จะไปอยากให้มันไม่ทุกข์ได้ยังไง จะไปอยากให้มันสุขได้ไงเนี่ยมันจะหมดอยากนะ มันจะหมดความปรุงแต่งแล้วก็หมดความอยากหมดความดิ้นรน เมื่อจิตหมดความอยากจิตจะไม่หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกแล้ว จิตจะวางจิตแล้วก็ไม่หยิบฉวยจิตขึ้นมา เราก็ไม่มีภาระอะไรต่อไปแล้วการที่จิตยังหยิบฉวยขันธ์ห้าขึ้นมายังเป็นภาระอยู่นะยังไม่พ้นจากทุกข์ นะ พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยวางภาระลงแล้วคือขันธ์ห้าวางลงแล้วโดยเฉพาะตัวจิตเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายที่จะวางได้ พระอริยเจ้าวางขันธ์ห้าลงไปแล้ววางภาระแล้วนะ ก็พ้นจากทุกข์ทั้งปวง วางแล้วก็ไม่หยิบอีก เนี่ยที่ไม่หยิบได้เพราะปัญญาแก่รอบรู้แจ้งแทงตลอดแล้วกายนี้ใจนี้คือตัวทุกข์ ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมนะ นี่เราจะเห็นทุกข์ได้ก็คือเรามีปัญญามีปัญญาได้เพราะว่าจิตตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้กายก็จะเห็นนะ กายมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วสติระลึกรู้เวทนาคือความสุขทุกข์ก็จะเห็นว่าสุขทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลก็เห็นกุศลอกุศลไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่แล้วเห็นจิตเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงนะ ไม่ใช่ภาวนาเพื่อจะเอาจิตผู้รู้หรอก เราเอาจิตผู้รู้มาเป็นเครื่อง เรียนรู้เท่านั้นเองจิตผู้รู้ก็เองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกัน เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปฟังเสียงเห็นไหมจะมีตัวรู้รู้รู้มาคั่นอยู่นะ คนทั่วไปอ่ะจิตเป็นยังไง เดี๋ยวก็หลงไปคิดเดี๋ยวก็หลงไปดูเดี๋ยวก็หลงไปฟังเดี๋ยวหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกาย มีแต่หลงอ่ะมันไม่มีตัวรู้มาคั่นนะ เพราะงั้นจิตอยู่ในโลกของความหลงปัญญาไม่เกิดหรอก แต่ถ้าเราฝึกจนจิตตั้งมั่นมีผู้รู้ขึ้นมาได้นะ มันหลงปุ๊บ สติระลึกรู้ความหลงดับผู้รู้เกิดผู้รู้อยู่ชั่วคราวเราไม่รักษานะอยู่ชั่วคราวก็ดับนะเกิดเป็นจิตผู้หลงอย่างอื่นแทนหลงไปดูหลงไปฟังอะไรนะ ถึงจุดเนี้ยเราถึงจะเห็นเลยจิตก็เกิดดับนะจิตไม่ได้มีดวงเดียวนะจิตเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนนะ เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายเราก็จะรู้เลยร่างกายไม่ใช่ของน่ายึดถือเพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความสุขความทุกข์ก็ไม่ใช่ของน่ายึดถือเพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคนในโลกหิวความสุขนะ ดิ้นรนหาความสุขดิ้นรนหนีความทุกข์ทั้งๆที่ความสุขได้มาก็อยู่ชั่วคราวก็หายไป ความทุกข์นะไล่มันนะอยากให้มันหายเร็วๆไม่ยอมหายมันไม่ได้หายตามที่เราอยากเนี่ยนะมันหายเพราะเหตุของมันดับไม่ใช่หายเพราะเราอยาก เนี่ยค่อยฝึกนะเราจะเห็นแล้ว ตัวสุขตัวทุกข์นะก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือบังคับไม่ได้ นะตัวกุศลอกุศลก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้นะ ตัวจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะฝึกไป นะจนกระทั่งรู้แจ้งลงไป ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราไม่มีนะ ตัวนี้เราเข้าใจธรรมะขั้นต้นแล้ว เป็นปัญญาขั้นต้นนะ ฝึกต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายปัญญาแก่รอบขึ้น มันจะเห็นว่ากายเนี่ย ที่เราเห็นมาแต่แรกว่ากายไม่ใช่เราเนี่ยแล้วมันเป็นอะไร มันเป็นตัวทุกข์ กายนี้มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้างอย่างที่เราเห็นมาก่อน พอเห็นว่ากายนี้คือตัวทุกข์นะจิตจะสลัดทิ้งนะ จะสลัดกายที่ไม่ยึดถือกาย การปฏิบัติมันจะบีบวงเข้ามาที่จิต มันก็จะเห็นนะจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ จะเห็นตรงนี้ได้ต้องมีจิตผู้รู้นะเห็นจิตผู้รู้มันคั่นระหว่างจิตผู้รู้กับจิตผู้หลงสลับกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวหลงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวหลงนะ รู้ไปเรื่อยๆ ฝึกมากเข้ามากเข้านะจิตมันก็รู้ จิตก็คือตัวทุกข์ นะมันก็ปล่อยวางจิตนะ ปล่อยวางจิตได้ก็สบายแล้ว เมื่อก่อน หลวงพ่อไปเรียนกับหลวงปู่ดูลครั้งสุดท้ายก่อนท่านมรณภาพ เดือนหน่อยๆนะ ท่านก็สอนบอกพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ท่านสอน ท่านถามหลวงพ่อว่าเข้าใจไหม กราบเรียนท่านว่าไม่เข้าใจแต่ผมจะจำไว้ ท่านบอกเออจำไว้นะ เราก็จำเฉยๆนะแต่ว่าไม่เข้าใจหรอก วันรุ่งขึ้นไปกราบหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธก็บอกเนี่ยหลวงปู่ดูลก็บอกท่านพบผู้รู้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง นี่หลวงพ่อพุธ ท่านกลัวหลวงพ่อพลาดเดี๋ยวจะไปทำลายผู้รู้มันกำหนดระเบิดเปรี้ยงไปอย่างเงี้ยบ้าเลยนะ ต้องรักษาผู้รู้นะไม่ใช่ทำลายผู้รู้ทำลายผู้รู้ในขณะนี้ เหมือนทิ้งเรือกลางมหาสมุทรเลยล่ะนะ กว่าเราจะสร้างเรือขึ้นมาได้คือกว่าจะสร้างผู้รู้ได้นะ ยากเย็นแสนเข็ญนะอย่าเพิ่งทิ้งต้องมีผู้รู้ไว้ก่อน เอาไว้ถึงฝั่งแล้วค่อยทิ้งผู้รู้ นี่หลวงพ่อพุธท่านกลัวหลวงพ่อไปทำลายผู้รู้นะท่านก็เลยบอกว่าการที่บอกว่าพบจิตทำลายจิตนะ พบผู้รู้ทำลายผู้รู้หมายถึงไม่ยึดถือนะ ไม่ยึดถือ แล้วท่านก็บอกว่าคุณกับอาตมามาทำกติกากันใครทำลายได้ก่อนให้มาบอกกัน เราก็รู้นะว่ายังไงท่านก็ต้องได้ก่อนเราเรา ฆราวาสแล้ววุ่นวายอยู่กับโลกทั้งวันไม่ได้เรื่องอะไรนะ เนี่ยก็ไม่เจอท่านนะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอท่านแล้ว เพราะท่านเป็นมะเร็งนะท่าน หลบญาติโยม โยมก็ยุ่งกับท่านทั้งวันนะขอความเมตตาอย่างง้นอย่างนี้นะมันไม่เมตตาครูบาอาจารย์เลยครูบาอาจารย์ไม่สบาย ท่านก็หลบ ไม่เจอท่านหลายปี เจอท่านครั้งสุดท้ายท่านไปเทศที่ TOT หลวงพ่อทำงานอยู่นั้นพอดี พอท่านเทศเสร็จแล้วเข้าไปกราบท่านบอกหลวงพ่อผมไม่พบหลวงพ่อนานแล้ว ท่านบอกหลวงพ่อจำได้ นะ ผู้ นักปฏิบัติมีไม่มากหรอกท่านพูดอย่างนี้นะ คนนั่งสมาธิเป็นร้อยร้อยพันพันท่านไม่เรียกว่านักปฏิบัตินะ ท่านเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติเรามีสติ มีสติมีจิตที่ตั้งมั่น ก็กราบเรียนท่านหลวงพ่อครับผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้ ท่านบอกว่าจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่ เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเอง โอ้เราก็เข้าใจแล้วตรงนี้ เราไม่ต้องไปทำอะไรนะ เราพัฒนาลูกไก่ในจิตใจเราให้เติบโต มันโตขึ้นมาด้วยอาหาร3อย่างนะคือศีลสมาธิปัญญา เลี้ยงมันด้วยศีลด้วยสมาธิปัญญาเนี่ยจิตใจดวงนี้แหละ จากจิตที่มืดมัวโสกปรกโสมม ก็ค่อยสะอาดค่อยสว่างค่อยผ่องใส จิตที่หนักจิตที่แน่น จิตที่ซึมที่ทื่อก็กลายเป็นจิตที่โปร่งที่เบา นุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวนะ เนี่ยค่อยๆฝึกนะถึงจุดหนึ่งมันจะเข้าใจความจริง นะว่า ตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์แหละ ความปรุงแต่งเกิดขึ้นทีไรความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกทีนะ สังขารทั้งหลายสงบเสียได้ก็เป็นสุข นะถ้าใจมันรู้นะ สังขารมันไม่สงบเพราะอะไร เพราะอวิชชา เป็นปัจจัยของสังขารอวิชชาคือเราไม่รู้ทุกข์ เราไม่รู้อริยสัจถ้าเรารู้ทุกข์นะก็ละสังขารได้ ละสังขารได้ก็ละโลกละ ความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงได้ จิตก็หมดความดิ้นรนหมดความยึดถือในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เข้าถึงธรรม อันบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ เป็นธรรมะที่เกษมคือปลอดภัย เป็นธรรมะที่เต็มไปด้วยความสุขมีสันติสุขไม่ใช่สุขแบบที่เคยรู้จัก สุขที่เป็นสันตินะ มีความสุข เป็นธรรมะที่ว่าง ว่างไม่ใช่ว่างเปล่าอย่างที่เราคิด ไอ้ว่างที่พวกเราคิดกันนะเป็นว่างที่คู่กับความวุ่นวาย ยังเป็นธรรมที่เป็นคู่อยู่ใช้ไม่ได้นะ ยังเป็นของหลอกลวงไม่ต้องไปทำจิตให้ว่างหรอก เรียนรู้จิตอย่างที่จิตเป็นไปเรื่อยๆแหละ ถึงจุดหนึ่งที่จิตมันปล่อยวางไปได้ทุกสิ่งที่อย่างแล้วมันว่างเอง มันว่างนะมันมีแต่มันว่างไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะ มีเหมือนไม่มี ไม่มีก็มีอยู่นะ ไม่มีความมี ค่อยๆฝึกไป วันนี้เทศให้ฟังย่อๆนะ แต่ย่อๆเนี่ยถ้าเอาไปทำนะหลายสิบปีนะ ทำกันหลายสิบปีนะไม่ใช่ทำกันเล่นๆหรอกต้องเอาชีวิตเข้าแลกเลย นิพพานอยู่ฟากตายไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่ไม่ต้องกลัวนะ เราทำไปเท่าที่ทำได้สะสมแต้มของเราไปเรื่อยๆมีบุญบารมีมากพอชีวิตนี้อาจจะได้โสดาสกทาคาอะไรเงี้ยได้อนาคานะ ถ้าบุญบารมีเราเต็มเปี่ยมปัญญาเราแก่รอบรู้อริยสัจแจ่มแจ้ง เราก็จบแล้วไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดแล้ว จิตที่เป็นผู้รู้นะสลายไปนะ เกิดจิตที่เป็นธาตุ เป็นธาตุรู้นะ ธาตุรู้นี่ไม่แปรปรวนนะ ไม่แปรปรวน ธาตุรู้นี่แหละส่งพระนิพพานอยู่